ท่านผู้ชมมาสังเกตต้นพริกต้นนี้นะครับ ท่านใดที่ดูคลิป แรกๆนะครับท่านผู้ชม ใบร่วงนะครับ ต้นแห้งนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้ครับผ่านไป นะครับ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับเนี่ย ใบก็เริ่มแตกเริ่มเขียวนะครับสดชื่นเลยเนี่ยใบเล็กๆท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับใบเล็กๆก็เริ่ม แตกยอดออกมานะครับ เห็นไหมเริ่มมีคลอโรฟิลเริ่มมีสีเขียวมากขึ้น นะครับ นี่เพราะสูตรไหนเราไปดูกันก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้ครับ น้ำซาวข้าวนะครับอย่าทิ้งนะครับแค่น้ำซาวข้าวเฉยๆเนี่ย นะครับก็เป็นสูตรเร่งดอกเร่งใบเร่งผลนะครับ ได้ เลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแลพืชผัก ของเรานะครับ ก็จะใช้บัวรดน้ำนะครับเราก็ตัก น้ำซาวข้าวอย่างเดียวนะครับ หลายคนนะครับก็เอาน้ำซาวข้าว บางทีก็เอาไปทิ้งนะครับ เฉยๆเสียดายนะครับเอามาทำประโยชน์ นะครับ ให้พืชผักสวนครัวนะครับเราปลูกได้กินแล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วยนะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วย นะครับ นะครับ ในเราจะใช้น้ำซาวข้าวในช่วงการเตรียมดินก็ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ดินมีแร่ธาตุนะครับมีสารอาหาร นะครับ นะครับท่านผู้ชมอ่ะมาดู นี่อย่าง อันนี้ลงคะน้าไปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ลงคะน้าไปนะครับ ลงคะน้าไปก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับก็ใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม นะครับจุลินทรีย์ นะครับ มีแร่ธาตุนะครับเร่งดอกเร่งใบเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตนะครับการงอกนี่งอกไวมากครับนี่ นะครับ เราก็ลดเลยนะครับใช้น้ำซาวข้าวลดลงไป นะครับ ลดลงไป น้ำซาวข้าวอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครมีผงชูรสก็ใส่ผงชูรสไปมี น้ำเครื่องดื่มยาชูกำลังนะครับก็ใส่ไปนะครับช่วยเสริมกันไปอีกแต่ถ้าไม่มีนะครับเราใช้เพียงน้ำซาวข้าวอย่างเดียว นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีต้นทุนเลยนะครับเพราะน้ำซาวข้าวตามราเราก็เอาไปทิ้งกัน นะครับเอามาทำให้เกิดประโยชน์เนาะ อ่ามาดูฝั่งนี้ก็เริ่ม งอกแล้วนะครับ เนี่ยเพียงเท่านี้ผู้ชมง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราได้ผักนะครับ สีเขียวนะครับใบโต นะครับเนี่ยเห็นไหม ใบใหญ่นะครับแล้วก็แตกยอดดี นะครับเหมาะสำหรับพืช ทุกชนิดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหม สูตรเร่งดอก เร่งใบเร่งผลนะครับง่ายมาก นะครับก็ทางช่องเห็นว่ามีประโยชน์กับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็เลยนำมา ทำให้ดูนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับมีในบ้านเราอยู่แล้วง่ายๆไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปซื้อหาอะไร นะครับเอามาใช้เกิดประโยชน์เนาะ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับหากท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันหรือมีสูตรอื่นดีๆนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนได้เลย หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริม การปลูกพืชนะครับ วิถีพอเพียงหรือว่าเป็นการสร้างรายได้นะครับจากการเกษตรก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ